สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Treasurist Fund Traffic Control นะครับ ประจำสัปดาห์ที่ 30 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2567 วันนี้เราก็จะเห็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ
2 ชิ้น
2 ชิ้นนะฮะ ชิ้นที่ 1 ก็คือชิ้นนี้นะครับ
<laughs>
แล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยคือเสียงผมเองนะครับ ไม่ค่อยสบาย ก็เลยต้องขออนุญาตใส่หน้ากาก แล้วก็เสียงก็จะอู้อี้นิดนึงนะครับ เพื่อปกป้องทุกคนในห้องนี้ครับ เพราะว่าเรามีหลายคนอยู่ด้วยกันนะครับอ่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาครับน่าสนใจพี่เก่ง
ครับ
เท่าที่เห็นตารางวันนี้เนี่ยเรียกว่ามีคนที่ ตกชั้น เพิ่มขึ้น
ครับ
และมีคนร่ำๆว่าจะตกชั้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมา
เช่นเคยนะไปดูที่สีฟ้าก่อนนะครับเป็น
ครับ
3 ตัวที่เราใช้เป็นตัวชี้วัดของตารางทั้งหมดเลยนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น US Bond Yield นะครับ เป็นขาลงทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะสั้น โดยเฉพาะระยะสั้นเนี่ยลงมาช่วงปลายสัปดาห์จนถึงเมื่อวานนี้วันจันทร์นะฮะ โลกไม่หยุดแต่เราหยุดนะครับ Bond Yield ก็ยังลงต่อนิดหน่อยของสหรัฐนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีประชุม FOMC นะกนง.สหรัฐนะครับ เขามองกันนะด้วยความเชื่อมั่นประมาณ 95% นะว่าน่าจะยังคงดอกเบี้ย ครั้งนี้ยังไม่ลดดอกเบี้ย นะครับ แต่ว่าในการประชุมครั้งถัดไปเดือนกันยายนนะครับ เราตามดูที่ CME Fed Watch 2 เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นการคำนวณ Fed Fund Rate Future ที่เทรดกันจริงๆในตลาดสหรัฐนะครับ ว่านักลงทุนเนี่ยมองกันว่ายังไงว่าครั้งนี้ครั้งหน้าครั้งต่อไปเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันสะท้อนออกมาที่ราคาจริงไม่ใช่งานมโนนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยกันยามองกันว่ามีโอกาสถึง 99.7%
โอ้เรียกว่าเกือบจะเห็นเป็นเอกฉันท์แล้ว
ที่จะลงแล้วใน
ว่าน่าจะลด
99.7% เนี้ยไม่ใช่เป็นการมองว่าจะลดแค่ขั้นเดียวนะ มีบางส่วนใน 99.7% เนี่ยมองว่าจะลดถึง 2 ขั้นด้วย
โอ้
แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นตัวเลขนะวันนี้นะปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ เกิดสิงหาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่เงินเฟ้อมันเร่งตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากให้เกิดความเห็นนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ว่าวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ พอ US Bond Yield มันลดลงเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงบางส่วนมันก็คึกคักขึ้นนะครับ ไปกันต่อที่ US Dollar Index นะครับ ระยะกลางก็ยังเป็นขาลงอยู่ ระยะสั้นอาจจะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงบ้างนะครับ ตอนนี้มันพลิกเป็นสีเขียวกรอบขาวนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ยังเป็น ขาลงอยู่นะสอดคล้องกับ US Bond Yield นะครับสองส่วนนี้มันทำให้ไทยบาทเทียบดอลลาร์เนี่ยกลายเป็นฝั่งแข็งค่านะทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นเลย ดังนั้นภาพรวมเนี่ยอะไรที่เป็นการลงทุนกองทุนต่างประเทศนะครับยังปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้อยู่ ตอนนี้เนี่ยมัน 35 ปลายๆ คือลงมาจาก 37 36 นี่ 35 แล้วนะ ใครไม่ได้ปิดความเสี่ยงตัวคูณลดลงเงินหาย นะครับปิดความเสี่ยงไว้ก่อนเป็นกองที่มันเป็นประเภท
อืม
hedge
ครับ
ครับไปกันต่อที่พวกสีเขียวละ
อืม
สีเขียวอันนี้เป็นตัวที่สะท้อนจากตัวสีฟ้าที่ยังอยู่กันเนี่ยถือต่อไปได้แหละภาพรวมนะครับตั้งแต่หุ้นพลังงานสะอาดกอง REIT นะครับหุ้นอินเดียนะครับหุ้นอินเดียนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานเนี่ยบวกกลับขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับจนกลายเป็นสีเขียวกรอบขาวในระยะสั้นด้วยนะก็คือระยะสั้นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาด้วยเพราะว่าหุ้นเทคหรือว่าทองคำเนี่ยหรือว่าหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่
อ่า อืม
นะครับขณะที่สีแดงอาจจะมีแกว่งบ้างขึ้นลงนะครับบล็อกเชนนะครับก็ยังบวกสวยงามอยู่นะในภาพรวมตั้งแต่ที่เราแนะนำมาตั้งแต่ พฤศจิกายนปีที่แล้วผมว่ามาลุ้นกันนะมันครบปีจะไปกันเท่าไหร่แต่อันนึงที่พี่โตบอกแล้วว่าอันเนี้ยมันมีความน่ากังวลมากขึ้นนะครับหุ้นจีน
อืม อ่า อืม อืม
กลายเป็น trend down trend down คือกลางทางนี่นะเราดูกลางทางเนี่ยมันกลายเป็นขาลง
ครับ
แต่มันยังไม่ถึงปลายทางที่ต้องสรุปกันนะครับก็จับตาดูไว้ก่อนแต่ยังถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ถายังไม่ตัดสินถือว่าจำเลยยังไม่ผิด
อืม อื้ม อ่าโอ
เหตุผลส่วนหนึ่งคือว่าตลาดเนี่ยมองกันว่าเศรษฐกิจจีนมีความอ่อนแอลงมากขึ้นแล้วก็ลุ้นกันว่าภาครัฐจีนเนี่ยจะออกนโยบายกระตุ้นอย่างไรนะครับถ้านโยบายออกมาเป็นผลดีนะฮะตลาดตอบรับก็อาจจะฟื้นขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าหุ้นจีนเนี่ยแต่ไหนแต่ไรเขาก็จะมีปัจจัยเรื่องมาตรการภาครัฐออกมาอยู่เสมอๆนะบางทีก็ลบบางทีก็บวกเป็นจุดที่ต้องตามดูหน่อย
อืม อืม มาถึงกลุ่มสีแดงเขามีเพื่อนเพิ่ม
ครับ ครับมากัน2ตัวนะครับเพิ่งอยู่สีเขียวลงมาสีแดงแล้ว
อืม อ่า
ก็คือหุ้นญี่ปุ่น
อ๋อเขาเปลี่ยนใจเร็วเนอะ
นะครับ เขาเปลี่ยนใจเร็วนะครับเราอะไม่อยากให้มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรอกมันเป็นภาระของผู้ลงทุนแต่ว่าเราอะควบคุมตลาดไม่ได้
เออ ครับ ครับ อืม
นะเขาจะไปด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยเขาก็ไปของเขาเราเนี่ยควบคุมตัวเองได้เห็นตลาดเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำอย่างไร
อืม
นะครับล่าสุดหุ้นญี่ปุ่นก็กลับลงมานะครับเป็นสีแดงกรอบขาวในระยะกลางด้วยแปลว่าต้อง take action นะ
อืม อืม ครับ
อันนี้แนะนำให้ปรับออกนะครับเพิ่งพาเข้าเองแต่ว่ามันช่วยไม่ได้แหละนะครับ
อืม อืม ครับ
เหตุผลส่วนหนึ่งคือว่าอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยตัวเลขล่าสุดออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลว่าเดี๋ยว
อืม
BOJ Bank of Japan จะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วหรือเปล่านะครับจากการที่เขาเนี่ยทำให้นักลงทุนเรียกว่าเคยตัวนะใช้อัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มี
อืม
QE ด้วยนะญี่ปุ่นก็มี QE นะไม่ต่างกับสหรัฐนะฮะดอกเบี้ยต่ำ
อืม
QE เขาก็ทำนะฮะทำมานานกว่าแต่ว่าตลาดมองกันแล้วไงว่าเอ๊ะถ้าเลิกทำมันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันไม่ดีต่อตลาดหุ้นแน่นอนมันก็เกิดการเท ขายกันออกมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วออกมาไว้ก่อนก็ดีเดี๋ยวเราว่ากันนะครับอันเนี้ยต้องบอกย้ำว่าเราไม่ได้อยากจะต้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับเราเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาเล่าให้ฟังแนะนำ
ครับ อืม
สิ่งที่เราคิดว่าควรตัดสินใจทำ
อืม
นะครับอีกอันนึงคือน้ำมันดิบก็ลงตามมาด้วยเหมือนกันนะครับส่วนที่ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะก็คือหุ้นยุโรปกับหุ้นไทยขนาดกลางขนาดเล็กอันเนี้ยยังเป็นสีแดงทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นสรุปว่าทั้งตารางเนี้ยนะมี4สมาชิกเนี่ยเป็นสีแดงทั้งระยะกลางระยะสั้นทั้งหมดเลยแปลว่าดูรายชื่อไว้แต่ยังไม่แนะนำชื่อกองทุน
อืม โอ้ ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อืม
ทีนี้พอมันมีกลุ่มสีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็ต้องเกิดการสลับกองทุน
อืม
เราเอาเงินออกมาจากบางอันมันเงินมันต้องไปอยู่ที่หนึ่งนะครับจริงมันมี2แนวทางนะครับแนวทางที่อาจจะยากนิดนึงก็คือว่าส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันถือได้เราอาจจะเอาเงินส่วนที่เป็นสีแดงใหม่ๆเนี่ยไปเกลี่ยลงในส่วนสีเขียว
อืม
ก็ได้นะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือว่าเอาออกมาเป็นกองทุนตราสารหนี้ที่ขายได้เงินT+1เลยนะครับซึ่งเราก็แนะนำไว้2ตัวนะ
อืม
KKP Plus เนี่ยเขาจะลงทุนทั้งตราสารภาครัฐแล้วก็เอกชนผลตอบแทน1ปีก็จะสูงกว่านะครับขณะที่ SCB TMF เนี่ยลงทุนในตราสารภาครัฐอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผลตอบแทนก็จะต่ำกว่าแต่ว่าราคาก็จะนิ่งกว่านะครับแล้วเรื่อง Credit Risk ก็จะต่ำกว่านะครับอันนี้ก็เป็น2ตัวที่นักลงทุนใช้เลือกได้T+1เหมือนกัน
มีหลายอย่างให้จับตาดู
ครับ
แล้วก็ส่วนที่มันเป็นสีแดงวันนี้2ตัวเราต้อง take action แหละ
ครับ
นะครับสำหรับการวิเคราะห์ TFTC ในวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูว่าส่วนที่เป็นโซนสีเขียวนะครับมีกองทุนอะไรแนะนำให้น่าเข้าไปซื้อน่าลงทุนบ้างติดตามได้ใน LINE แอดของ Treasurist นะครับเดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ให้แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์จาก Treasurist ทาง YouTube นะครับรวมถึงแฟนเพจ Treasurist ด้วยเช่นกันพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ